ช่วงนี้เป็นฤดูร้อนใครหลาย ๆ คนก็จะออกไปทะเลกันคลายร้อน
อืม
บางทีอยู่บ้านอ่ะคุณเปิดแอร์มาก ๆ เปลืองไฟทำยังไงไปห้างค่ะ
แพงนะ
ไปอยู่ในแอร์เย็น
ค่ะ
ๆ นะคะ เพราะอย่างล่าสุดค่ะ อุณหภูมินะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ
อืม
39-44 องศาเซลเซียสนะคะ ซึ่งภาคเหนือและภาคอีสานเนี่ยร้อนสุด ๆ ค่ะ ซึ่งร้อน
ค่ะ
ๆ แบบนี้นะ ก็ส่งผลหลายอย่างนะ เพราะว่าพอไฟแพงน้ำมันก็แพงล่าสุดแก๊สโซฮอล์นะคะ
อืม
ก็ 40 สตางค์ต่อลิตร แล้วก็ที่สำคัญยังไม่มีแนวโน้มเลยนะคะว่าจะลดลงนะคะ ซึ่งในส่วนของค่าไฟเนี่ยก็ยังแพงอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าประชาชนเนี่ยใช้ไฟเยอะขึ้น นี่ยังไม่รวมถึงราคาผักที่เขาปรับขึ้นนะคะ อย่างพริกขี้หนูจินดาเนี่ยตอนนี้นะคะ 470 ถึง 500 บาทต่อกิโลกรัมเลยนะ คุณยายไหม
น้ำตาไหล
ส่วนผักชี
ค่ะ
นี่ 400 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดหอมค่ะ 260 บาทต่อกิโลกรัม
ค่ะ
คะน้านะคะ ปัจจุบันค่ะเฉลี่ยอยู่ที่ 225 บาทถึง 240 บาทต่อกิโลกรัม ส่วนมะนาวเราไม่ต้องพูดถึงหน้าร้อนแพงอยู่แล้วตอนนี้ค่ะ
อืม
ราคาอยู่ที่ 7 ถึง 10 บาทต่อลูกนะ ไม่ใช่ต่อกิโลนะ
<chuckles> จะอยู่บ้านก็แพงค่าไฟแพงนะคะจะไปที่อื่น ก็ ต้องไปใกล้ๆเพราะว่าน้ำมันก็เปลืองเพราะฉะนั้นคนที่ใกล้ที่สุดเวลาเขาไปเที่ยวเขามักจะไปพัทยาแต่ล่าสุดค่ะอันนี้คงเป็นข่าวรู้กันอยู่แล้วเนาะในเพจอีซ้อขยี้ข่าวนะเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยบางร้านนะคะที่เป็นกระแสอยู่ก็คือไข่ดาว2ฟอง70
อืม ค่ะ
บาทพี่โอได้ดูข่าวไหม
ได้ดู
คนก็เลยวิพากษ์วิจารณ์นะคะปรากฏว่าทางร้านเขาก็บอกเหมือนกันว่าเฮ้ยจริงๆเขาก็ลำบากเพราะว่าเหล่านี้มันขึ้นเพราะค่าใช้จ่ายมันขึ้นก็เลยคิดราคาแบบนี้นั่นเอง
อืม ค่ะ คือร้านเนี่ยเขาบอกว่าไข่ไก่เขาเนี่ยเป็นไข่ไก่เบอร์ 0เป็นไข่ไก่ลูกใหญ่เขาก็เลยคิดราคานี้
อา อา
และที่ผ่านมาเขาบอกว่าไม่มีปัญหา
ค่ะ
แต่เราในฐานะผู้บริโภคเรารู้สึกว่าแพงไปปะ
อืม อืมคืองี้ไหมไปฟังข่าวเขาบอกว่าที่ร้านเขาอะจะขายเมนูหนึ่งอะประมาณ70 บาทโดยประมาณอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยข้าวไข่ดาวก็ตีเป็น1เมนูคือเขาไม่ได้นับว่าในนั้นน่ะใส่อะไรบ้างไง
อืม ค่ะ อ๋อ
เออแต่ถ้าร้านอื่นที่เห็นนะคะข้าวบางทีก็10 บาทไข่ดาวก็เพิ่มอีก10 บาทอะไรอย่างงี้
อย่างดิฉันทานที่ทำงานเนี่ยเพิ่มไข่ดาวก็อีก
ค่ะ
10 บาท
เออใช่
ดิฉันสั่งข้าวไข่เจียว ไข่เจียว 2 ใบ 30 บาท
ค่ะ อา อา
เพิ่มหมูสับอีก 5 บาทนี่ราคาน่ารัก
แล้วเจ้าของร้านเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เขาเคยแบบไปกินลูกชิ้นไม้ละ150เขากิน2ไม้300อะ
เดี๋ยวก่อนคุณลูกชิ้นอะไร
เออเขาบอกแบบนี้นะเขาบอกว่าเขาก็ไม่บ่น
ดิฉันสงสัยมากว่าลูกชิ้นอะไร ลูกชิ้นอะไรถึงได้แพงขนาดนั้น
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ